ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Special point.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไป แล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Grenade.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ถอยถอย
Special point.
ปฏิเสธ รับทราบ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว
I'm ready.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ภารกิจล้มเหลว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down. Man down.
ขว้างระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้าง ระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ถอย รับทราบ ขว้างระเบิดไปแล้ว ถอย ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
Fall back now.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ถอย ถอยขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ทีมของคุณได้รับชัยชนะ